ชูสองนิ้วหน่อยครับ จะแคปรูป รักนะคุณ รักเหมือนกันค่ะ <laughs> พูดบ่อยก็เขินนะ <laughs> ตอนนี้ตาลาย แบบว่าตั้งโทรศัพท์ใกล้ใช่ไหมคะ เราพยายามเพ่งแล้วตามดูลายมือหน่อย ดูลายมือให้หนูหน่อย แต่ว่ามันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าหนูว่ากล้องไม่น่าชัดเท่าไหร่ ทุกคนดูลายมือเป็นไหมคะ ดูดวงให้หน่อย <laughs> เป็นคนชอบดูดวงอะ แต่ว่าก็กลัวแบบว่า กลัวว่าแบบถ้าดวงไม่ดีก็จะเก็บมากังวลใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นคนชอบดูดวงที่ไม่กล้าดูเท่าไหร่ กลัวรู้ในสิ่งที่แบบไม่ควรรู้เลยอะ อ๋อ ดูลายมือในสมุดเหรอ หนูคิดว่า ดูลายมือนี่ หนูก็ว่า เอ๊ะ ทำไมทุกคนบอกว่าให้ดูลายมือหน่อย หนูก็ เอ๊ะ ทำไมถึงอยากดูดวงตอนนี้นะ ดูลายมือในสมุดเหรอคะ อ๋อ เฮ้ย โธ่ ได้เดี๋ยวหนูจะเขียนให้ดู หนูเคยเป็นคนลายมือสวยนะคะ เคย <laughs> ตอนเด็กหนูเคยแข่งขันลายมือด้วย แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะ แข่งในโรงเรียนเฉยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบบลายมือไม่สวยแล้วอะ เพราะว่าแบบติดเขียนแบบว่าเร็วๆแทนแล้ว เอาคำว่า เอ๊ะ ไม่เอา ไม่เอา <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเขียนว่าอะไรดี เอ้ย ไม่สวยแล้วอะ เอ๊ะ หนึ่งสองสามแชร์ เอียงเนาะพออยู่ในจออ่านออกไหมคะ <laughs> มันกลับด้านอะ แชม เขียนว่า เขียนว่าอะไรให้ถ่าย อ้าวเกือบตกขอโทษครับ <laughs> รักจริงๆไม่ได้โกหกนะ พูดบ่อยเบื่อเปล่า แต่ว่าอยากบอก คนเรา ถ้ารักกันก็ต้องรีบบอกใช่ไหมคะ เพราะว่า เกิดมาทั้งทีรักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย <laughs> ก็รักอะเลยอยากบอกรักบ่อยๆไม่ได้เหรอฮะ ถ้าเขียนว่าอ่านไม่ออก นี่ฮาเลยนะ <laughs> อ้าว ไม่ทันแล้วฮะ ไปเรื่อยอะเราอะ <laughs> ใช่ ไหลไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย บายบาย อย่าเพิ่งไป คิดถึงอยู่เลย ให้คิดถึงเยอะๆไปเลย ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เห็นซิวหนูไหม อดซิวกันไป <laughs> บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกัน บาย